วันนี้เสนอเมนู ข้าวหน้าแซลมอน นี่ เอาอาหารญี่ปุ่นมาฝากเพื่อนๆเลยครับ ข้าวหน้าแซลมอน กับน้ำจิ้มแจ่ว <laughs> ขอลองหน่อยเข้ากันหรือเปล่าเพื่อนๆ อืม ตรงไข่เลย ดู อื้อหือไข่เยิ้มๆ โอ้โห อื้อหือ อื้อหือ ก็ ฟินมาก อืม ดู โอ้โห ดูแซลมอนแบบ ชิ้นใหญ่ๆ โปะหน้าไป น้ำจิ้มแจ่ว ราด ห่อ อื้อหือ อ่า อืม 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 ฟินมาก ขอลองกับพริกขี้หนูสวนแบบแดงๆหน่อย อื้อหือดู โรยเลย ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ดี พริกขี้หนูสวนสามเม็ด จิ้มแจ่ว อื้อหือ โอ้ยฉุนขึ้นหูดัง